UG Phone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทเหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม UG Phone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ MVP ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ 2 เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด UG Phone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level5 เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok M Classic นะครับผมก็ขอแนะนำร้านเจน้ำการค้าเลยนะครับผมเติมง่ายเติมถูกสะดวกปลอดภัยไม่ต้องรอคิวนะครับแถมทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ในการเติมเงินเนี่ยก็ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นนะครับผมสามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook Fanpage เจน้ำการค้านะครับลิงก์อยู่ใต้ description และอย่าลืมนะครับผมบอกว่ามาจากช่อง Level5 Channel กันด้วยนะครับ อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะพามาดูทีมแนะนำในการผ่าน Terrormaton ระดับ Inferno นะครับผมจากผู้เล่น top serv ได้ไหมเรียก top serv ได้ปะ นะฮะ
ไม่ไม่
ไม่เอาโอเคไม่นะฮะตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครของ MURA นะครับซึ่งเราจะใช้ในการลง Terrormaton โดยที่ทีมเนี่ยไม่มีซาเนียนะครับคิดว่าหลายคนเนี่ยที่ไม่มีซาเนียเนี่ยก็น่าจะยังผ่านกันลำบากอยู่พอสมควรเหมือนกัน วันนี้เนี่ยก็เลยจะมีทีมนี้เนี่ยมาแนะนำให้ดูกันนะครับซึ่งในการลงเนี่ยจะมีตัวอะไรบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยทีละตัวไป มาเอ็มมีตัวไหนกันบ้าง 1ตัวแรกเป็นดิตติ้งใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นตัวของ damage หลักโดย stat พื้นฐานอันนี้ในเรื่องของ rune แต่ละชิ้นอาจจะเปิดให้ดูได้ไม่เยอะเพราะว่าเจ้าตัวห่วงในเรื่องของการ PVP นิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพูด stat คร่าวๆแล้วกันเนาะอ่ะ ATK เนี่ยจะบวกหลังอยู่ที่ 2,600 กว่าๆนะครับส่วนในเรื่องของ cri rate จะเป็นรวมเป็น 88 แล้วก็ cri damage รวมกันเป็น 307% ซึ่งอันนี้เนี่ยใส่เป็น Fury แล้วก็ Keen Eye เนาะ อ่ะ Fury แล้วก็ Keen Eye เพื่อที่จะให้มันรวมเนี่ย 100% อยู่แล้ว เพราะว่าผลเอฟเฟกของ Fury จะเพิ่ม cri rate ด้วย 12 เปอร์นะครับแล้วก็ Keen Eye เนี่ยจะยิงแรงตามจำนวนนัดแรกๆในการโจมตี ส่วนเซตเนี่ยก็ถือว่าเป็นปกติทั่วไปนะครับแล้วก็ อย่างอื่นน่าจะดูไม่ได้เนาะส่วนไอตัวด้านขวานี้ M ใส่เป็นอะไรบ้าง cri rate กี่ช่อง cri damage กี่ช่อง อ่ะ cri rate พูดได้เลยเอ็มพูดได้เลย
เค
ก็จะเป็น cri rate 1
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างละเซต ATK 1 Crit Rate 1 แล้วก็ Crit Damage
อันนี้ก็เผื่อว่าดัน ATK ต้นให้มันสูงขึ้นด้วยจะได้ยิงแรงขึ้นหน่อยเนาะ อ่ะโอเคไปตัวถัดไปอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปกัน ตัวถัดไปที่คิดว่าจำเป็นที่สุดหลังจาก Listing เนี่ยเป็นตัวอะไร สำหรับทีมเนี้ย
อืม จริงแล้วเหรอ มันก็รวม ๆ นะ จริง มัน
รวมๆกันอ่ะงั้นเดี๋ยวเราดูไป
ใช่ มันก็
ไล่กันทีละตัว
สำคัญหมด อือ
ตัวที่สอง
มันไม่ได้เป็นทีม
อ่ะตัวที่สองจะเป็นมีอาอันนี้เอามาเพื่อ heal ใช่ไหมเอามา support ทีมเป็นหลัก
ใช่
หลักๆก็เอามา support ทีมเป็นหลักในการ heal ก็จะมีเลือดบวกหลังเนี่ยจะอยู่ที่ 29,000 นะครับส่วน speed ถือว่าไม่เยอะนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวปกติทั่วไปใช้แค่102แล้วก็ป้องกัน700ยืนไหวไม่ตายนะครับเซตที่ใส่เป็น Wellspring เอาไว้บวกเลือดทั้งหมดกี่ชิ้นเนี่ย4ใช่ไหมอ่ะ
จริง ๆเซตนี้มีแค่ 4จริง ๆ
เป็นเซต Wellspring 4แล้วก็เคียว4เพราะว่าได้จากสัตว์เลี้ยงด้วย ได้จากสัตว์เลี้ยงด้วยแล้วก็เป็น Swift 12นะครับ stat ก็ประมาณนี้แหละเนาะส่วนในเรื่องของอันนี้น่าจะเป็นเลือดล้วนน่าจะไม่ต้องดูก็ได้เนาะน่าจะเลือดล้วนแหละ
นะ จริงก็ไม่มีอะไรหรอก ก็ใส่เซตล้วน ๆ ไปก็ได้ เท่าที่เรามี
ลองปรับดูกันละกันนะฮะตัวถัดมาเวอร์เลียนอันนี้เนี่ยถือว่า อัดเลือดไปค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเลือดบวกหลังเนี่ย30,000 กว่าแต่ว่าตัวเซตที่ใช้ก็เป็นตัวของ Wellspring 12นะแล้วก็ speed เป็น Swift Rush 4 4 หรือ 8 อันเนี้ยตัวเนี้ย
อืม สวิตช์ละ 4
เป็น4ใช่ไหมSwift Rush 4ส่วนในเรื่องของ speed อะไรเนี่ยก็ไม่ได้ทำเยอะนะครับแล้วก็ทำ def ไว้ประมาณ700 800 900 พันหนึ่งก็น่าจะยืนไหวแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่หลักๆก็คือเน้นเลือดให้เยอะเพราะว่าบอสเนี่ยมันค่อนข้างตีแรงเนาะ แล้วก็ตัวถัดมาตัวของค้อนทำไมถึงเลือกใช้ตัวเนี้ยตามปกติเห็นไม่ค่อยมีคนใช้กัน
อืม มันช่วย พวก Immu สถานะ อะไรอย่างงี้ ที่กันของบอร์ด
ก็คือเอา
มันก็ช่วยได้เยอะอยู่ทำให้เรา
ไว้กัน
ทีมเราถึกขึ้น
กันพวกลดเกราะโดนลด speed เป็นหลักจากบอสก็เอาตัวของ
อืม
skill 3มากดใช้งานหลักๆก็จะเป็นตัวนี้นะฮะตัวที่เขาใส่เนี่ยจะเป็นสัตว์เลี้ยงก่อนเลยปกติเนี่ยใส่มังกรไหมหรือว่าปกติไม่ได้ใส่
จริง ๆ สามารถเปลี่ยนได้ ปกติจะใส่พวก เป็นเพิ่มเกราะเป็นหมีก็ได้ ที่เป็นตัวนี้
ใส่เป็นหมีดีกว่าเนาะถ้าเป็นปกติก็คือใส่หมีเอามา save ทีมดีกว่า
ใช่ Artisan
แต่ตอนนี้ก็คือ
แล้วก็ส่วน Aurelian น่ะ ก็จะใส่เป็นพวก Gigabyte ก็ได้ อย่างงี้ก็ได้ ปกติ
โอเคตัวน้องคอสเนี่ยที่เหลือก็ stat ถือว่าอันเนี้ยก็ถือว่าบ้านสุดละไม่ค่อยมีอะไรมาใส่เยอะมากเพราะว่าหลักๆเนี่ยก็จะเน้น speed ประมาณหนึ่งให้มาเปิด buff ก่อนเพื่อที่จะไม่ให้เพื่อนเนี่ยโดนสถานะผิดปกติใส่เซตเป็น Swift Rush 12ส่วน Time Wave น่าจะ4เอ๊ะปกติ Time Wave มัน4หรือ8วะ น่าจะไม่ครบด้วยใช่ไหมเนี่ย
เออ Time Wave มันจะอยู่ที่ 6 นะ ถ้าปกติมันจะมีที่ 6 กับ 12 ใส่ 6 ก็ได้
ใส่6ก็ได้แต่อันนี้ก็คือเราไม่พอเนาะหลักๆเซตที่มันครบก็คือจะเป็น Swift
ใช่
12อ่ะ stat ก็ประมาณนี้ป้องกัน
ใช่ แต่อันนี้ แต่มันไม่ได้ครบเซต
800แต่หลักๆตัวนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือ ACC ใช่ไหมขั้นต่ำควรจะเท่าไหร่
จริง ๆ ควรสัก 170 180 กำลังดี 150 ก็ได้แหละ
170 180กำลังดีเพื่อที่จะ buff skill 3แล้วให้ได้ turn เพิ่มถูกไหมเพราะปกติตัวนี้ถ้า ACC น้อยมันจะ
ใช่
buff ได้น้อยอย่างเช่น buff ป้องกันเนี่ยจะอยู่แค่2 turn กับ buff กันสถานะอยู่แค่ turn เดียวแต่ถ้าเราเนี่ยทำ ACC เยอะมันจะเกิดตัวของที่เขาเรียกว่า Critical Success เนาะจะทำให้ทั้ง2 buff เนี่ยเพิ่มระยะในการอยู่เนี่ยอีก turn หนึ่งนะครับอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งแล้วก็มาที่ตัวสุดท้ายละตัวของลิลลี่คิดว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่น่าจะรีแล้วก็น่าจะมีกันทุกคนแหละตัวเนี้ยน่าจะไม่มีใครไม่รีหรอกอ่ะตัวนี้ใส่อะไรบ้าง อันนี้
อืม
สัตว์เลี้ยงเนี่ย3 op อันเนี้ยโหดอยู่แต่ว่าเราเนี่ยทำตามได้เพราะว่าเดิมๆน่ะเขาไม่ได้ใส่เซตทั้ง3เซตนะอันนี้ถือว่าทำตามได้ไม่ยากหลักๆ stat รวมลิลลี่เนี่ย ปกติเนี่ยควรจะ speed ถึงขนาดนี้ปะถึง176 ปะ
ไม่ๆ จริง ๆ แค่ สัก สปีดหลังให้มันเกิน 106 เอ๊ย สปีดรวมให้เกิน 261 ก็โอเคแล้วนะ 270
speed หลัง206 207 ก็
เอ๊ย
ตีกลมๆว่าประมาณ
สปีดรวมอะ
บวกหลัง130ก็น่าจะอยู่แล้วนะ130นิดๆ
สัก 140 ก็โอเค กำลังดี
ส่วนที่เหลือก็คือจะเป็นการใส่เลือดบวกหลัง 18,000 แล้วก็ป้องกันเนี่ยเหมือนจะเยอะหน่อยนะอยู่ที่ 1,200 จะค่อนข้างเยอะอันนี้ rune ใส่ ACC ไปด้วยไหมรู้สึกว่า ACC ม
อ๋อ พอัดี
นน่าจะมาจากเซตอื่นแน่เลย
อืม ก็มี AC เอามาผสมเซตอื่นแหละ แต่จริง ๆ แล้วของเดิมแล้วมันไม่ใช่อันนี้แหละ เอามาใส่
เพราะว่า
แทนไว้เฉย
เดิมทีตัวของลิลลี่จะไม่ค่อยได้ใช้เนาะสำหรับตัวของ ACC ถ้าใครไม่ได้ใช้
ๆใช่ ๆ
skill 3เป็นหลัก
จิ
อันนี้ก็จะเป็นทีมที่ใช้งานแล้วก็ เรื่องของ skill แต่ละตัวล่ะ skill แต่ละตัว skill ไหนที่แบบเราจะมีแนะนำให้เขาควรจะ up ไหมสำหรับเซตทีมนี้ในการเล่นเพื่อที่จะผ่านเราจะไม่พูดถึงดิตติ้งละกันยังไงดิตติ้งเนี่ยต้อง up เต็มอยู่ละ อันดับแรกก็คือ
จริง หลัก ๆ ก็มีแค่ Valerian ก็จะ
เวลเลียน
ต้องอัปตันสกิล 3
skill 3 up ตันเนาะ skill อื่นมีเพิ่มไหม up เพิ่มเติมไหมสำหรับตัวนี้
มันก็ skill 2อะจะจริงๆอัปหรือไม่อัปก็ได้ไม่เป็นไรแต่ส่วนใหญ่ก็คือเน้นไปที่
ก็คือผลไม่ต่างกัน
skill 3เป็นหลัก
โอเค 3ตันนะครับส่วนมีอานี้ได้อัพบ้างหรือเปล่า
ให้มันตัน ไม่อัปผมไม่ได้อัปเลย
มีอาไม่ได้อัพเลยเนาะเพราะว่าเดิมทีก็จริงๆคือไม่ต้องอัพก็ได้แหละมีอาถ้าพูดได้ตามตรงเนาะ
ใช่
แล้วก็ตัวของชาชิน้องคอน หลักๆก็
ก็เพิ่มโอกาส
เพิ่มโอกาสที่จะติด
ของเอฟเฟกต์
Critical Success ให้อัพเต็มนะครับเพื่อที่จะไม่ให้วืดถ้าสมมติว่ามัน buff แล้วไม่ติดคีเนี่ยเดี๋ยวมันจะตายง่ายเนาะ buff มันจะอยู่น้อยก็คืออัพแค่3อันเดียว แล้วก็สุดท้ายตัวของลิลลี่ปกติอันนี้ได้อัพ skill ไหนเป็นพิเศษไหม
จริงๆก็ หลักๆก็เน้นอัปไปที่1ไปก่อน1 จริงๆ1อย่างเดียวก็พอก็เพียงพอแล้วแหละแต่อันนี้ผมอัปไว้2 ด้วย
อัพไปที่ 1 ก็คืออัพ 2 เต็มไว้ด้วยเนาะถ้าจะแนะนำให้อัพก็คืออัพแค่1ก็พอละเพื่อที่จะเอา
ใช่ ใช่
passive speed ด้วยแล้วก็ตีเบิ้ลให้มันเป็น100 เปอร์เนาะส่วน2ใครจะอัพหรือไม่อัพก็ได้แล้วก็3นี่คือไม่ได้อัพเลยเผื่อว่าเยลลี่ไม่พอ
ไม่ได้อัปเลย
ถือว่าทีมเนี้ยเอาจริง ถ้าสมมุติว่า เราเนี่ยไม่มีเมียอาร์มีอาเนี่ยเราสามารถใช้ตัวอื่นแทนได้ไหมในกรณีที่ไม่มีจริงๆเพราะว่าคิดว่าทุกคนน่าจะไม่ได้มีกันครบทุกคนนะสำหรับมีอานะแต่คิดว่าลิลลี่เนี่ยน่าจะมีกันเยอะอยู่ละ
อืม
เห็นบางคนมีเอาไว้มาใช้อยู่เหมือนกันนะแต่ว่าอันเนี้ยแบบ
ไว้ จริงๆมันก็อาจจะได้มั้งแต่ก็ยังไม่เคยลองนะ
ยังไม่เคยลองแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่คนใช้กันบ่อยก็คือโฮเดนใช่ไหม
ใช่
โฮเดนอีกตัวหนึ่งถ้ามีก็
อืม Holden มันจะไปเน้นทีมบัฟแบบให้จบเร็วอะไรอย่างเงี้ย
เป็นทีม อ๋อก็คือจะใช้คนละแนวกันแต่ว่าถ้าพูดถึงอาจจะหาตัวฮิวตัวอื่นก็หายากอยู่เหมือนกันนะ
ใช่
ถ้าสำหรับตัวของตำแหน่งมีอาถ้าไม่มีจริงๆตัวฟรีก็ใช้ไม่ได้ลิงหลัวก็ใช้ไม่ได้น่าจะแตกง่ายด้วยตัวนี้คิดว่าถ้าจะลองทำน่าจะทำไว้น่าจะคุ้มสุดแล้วมาในช่วยเรื่องของการหักดาบฮิวให้เพื่อนทุกครั้งที่ตี
ยาก ใช่
debuff น่าจะเป็นตัวที่ดีแล้วก็ตัวที่แทนได้ง่ายที่สุดแล้วก็ปั้นได้ง่ายที่สุดด้วยเนาะถ้าสมมติว่าจะปั้นนะครับเผื่อว่าใครไม่มีมีอาเนาะเดี๋ยวเราไปลองดูการเล่นกันหน่อยละกันว่าตอนที่ auto เนี่ยก็คือ bot เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับไป กดเลย อันนี้ตัวหางตีค่อนข้าง แรงนะเอาจริงนี่คือถ้าเลือดไม่เยอะขนาดนี้น่าจะตายไปละ ตัวค้อน buff มาก็ติด critical แล้วก็ดิตติ้งยิง 50,000 ถึง50,000 กับ 20,000 เนี่ยก็ถือว่า ปกติทั่วไป ID ผมก็ยิงประมาณนี้นะถือว่าไม่ได้แบบยิงแรงเวอร์ ขนาดนั้น ถ้าให้พูดตามตรงก็คือถือว่า ID เราเนี่ยก็จะอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันอยู่สำหรับตัวของดิตติ้ง อันนี้ทำไมถึงตีด้านซ้ายก่อนหลักๆเลยเนี่ยทำไมถึงเลือกที่จะตีด้านซ้ายก่อน
ก็มันก็จะได้ช่วยให้ลด damage ที่ได้รับ
ก็คือ
มากขึ้นอะไรอย่างงี้เพราะว่าถ้าเราไม่ตีแขนซ้ายใช่ไหมเราก็จะยิ่งโดน damage เยอะเพราะยิ่งเรายิ่งเล่นทีมไอ้นี่ไม่ได้เน้นจบเร็วด้วย
จะ ก็คือเล่นยื้อไปเรื่อยๆเนาะจริงๆก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะเผื่อว่าบางคนเนี่ยจะเล่นตามคนที่เขาทำเป็นตัว top เซิร์ฟแล้วแบบปิดเร็วเนี่ยการยิงตัวหลักแล้วมันตายช้าเนี่ยจะค่อนข้างแย่เนาะแนะนำว่าตีแขนซ้ายก่อนเพื่อที่จะไม่ให้แขนซ้ายโจมตีทำ damage เพิ่มแล้วก็แขนซ้ายเนี่ยมันจะมีการลดเกราะเราด้วยแล้วก็ถ้าโดนสถานะห้าม heal เนี่ยเดี๋ยวมันจะ heal ไม่ขึ้นมันจะลำบากอีกนะครับเพราะวอลเลเรียนเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการแชร์เลือดได้แค่ช่วงแรกกว่าจะ cooldown มาเนี่ยถ้ามันฟื้นเลือดไม่ทันเดี๋ยวมันจะตายเอาที่เหลือก็ยิงบอสไปเรื่อยๆเท่าที่ดูแล้วเนี่ยบอสก็ไม่ค่อยได้ตีนะแล้วก็ตีไม่ค่อยหนักด้วย อ่ะ ถือว่าโอเคอยู่ในการ save ทีมสลับตัวทีมนี้ buff ก็ค่อนข้างวนกลับมาค่อนข้างไวนะเนี่ย อ่ะดิตติ้งนวดไปเรื่อยๆครับมี R speed ประมาณบวกหลัง100ก็ถือว่าวนกลับมา heal ทีมเนี่ยทันอยู่อันนี้คือไม่ได้แย่เลยเพราะเดี๋ยวเวเลเรียนเข้าเวิร์นถัดไปก็ จะมี skill แชร์เลือดอีกละ แชร์เลือดกันตาย เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำไกด์ไปผมจะบอกว่าถ้าแบบว่าปิดช้าเนี่ยตัวของ Terrormaton มันก็จะตีแรงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมจาก buff โจมตีที่ตอนนี้ขึ้น3 stat แล้วแต่เท่าที่ดูเนี่ยก็ไม่ถือว่าช้ามากขนาดนั้นนะเท่าที่ดูเนี่ย ถือว่าปิดก็ค่อนข้างเร็วอยู่ จบประมาณกี่นาทีเหลืออีกนัดเดียวละ
2 นาที2 นาทีนิด
อ่ะโอเค จบแล้วนะครับ2นาที24วินาทีโดยเฉลี่ยก็จะประมาณนี้โดยอัตราการผ่านของทีมนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 80% ใช่ไหม
ๆใช่ประมาณ80%ไม่ได้100%
80% แล้วก็เท่าที่เห็นเลยว่าตัวละครส่วนใหญ่เนี่ยที่อัพดาวตันจริงๆก็จะมีแค่ดิตติ้ง1ตัว แล้วก็ลิลลี่1ตัว แล้วก็มีตัวอะไร ยังติดอันดับอยู่ไหมน่าจะไม่ติดละอ่ะดิตติ้ง1ตัวแต่ที่เห็นว่ามีไม่ตันอ่ะก็คือจะมีน้องคอนอ่ะ5ดาวตัวหนึ่งนะครับคอน5ดาวตัวหนึ่งมี R 6ดาวอ่ะอันนี้ก็คืออัพมา stat มันก็จะเยอะหน่อย
จริงๆ Valerian
วาเลเรียน 6ดาว
5 ดาวก็ได้ไม่ต้อง6ดาวก็ได้จริงๆแล้ว
ก็ถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างดีอยู่อ่ะโอเคนะเผื่อใครที่ยังไม่ได้ผ่านนะครับอยากจะลองทำลงก็ลองทำดูละกันนะครับตอนนี้ผมก็กำลังลองปรับทีมให้มันดูแบบเล่นได้อยู่เดี๋ยวจะยังไงเนี่ยถ้าผ่านแล้วเดี๋ยวจะมาแชร์เพิ่มเติมอีกทีนึงละกันนะครับทุกคน